มิฮิมิฮิน้องมิฮิ
มิฮิ มิฮิมิฮิ อันยอง
อันยองจองซิสสวัสดี
สวัสดีจ้า
จ้า <laughs> เราไม่เคยทำท่าพร้อมกันเลยสักคลิปหนึ่งอ่าโอเค
โอเค
ก็วันนี้เรามีวงน้องใหม่ เพิ่งเดบิวต์สดๆเลยจากค่ายดัง
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
ค่าย เจ วาย พี
เจ วาย พี
ซึ่ง เจ วาย พี เนี่ยทำ Survivor ของทางฝั่งญี่ปุ่นมา
ใช่
เพื่อเดบิวต์ผู้หญิงอีกเก้าคน
ถูกไหมอันนี้เป็นมาจากรายการอ่า NiziU Project ก็เป็นรายการ Survival ของเด็กญี่ปุ่นที่จะเอามาเดบิวต์เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปวงใหม่ที่จะเอาไปขายในญี่ปุ่นของ เจ วาย พี ก็เดบิวต์ออกมาแล้ว ชื่อวงว่า NiziU
NiziU
อืมมีสมาชิกกัน เก้า คน ก็
ใช่
จริงๆเรามันน้องน้องยังใหม่มากสำหรับเรา เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้ดูรายการเต็ม แต่ว่าเราอะแวบเข้าไปดูแบบเป็นเป็นคลิปเป็นคลิปไป
ใช่
แล้วก็พบว่ามันมี member บางคนที่แบบ shine แล้วก็เห็นเลยว่าจะต้องได้เดบิวต์แน่ๆ
โดดเด่นเออ หนึ่งในนั้นที่ฉันรู้จักก็คือน้องนีน่า
น้องนีน่า
ที่แบบว่าหน้าออกแนวลูกครึ่งหน่อยเออ
ฝรั่งใช่
แล้วก็ แล้วก็แบบเขาเรียกว่าอะไรมีศักยภาพ
อืม
เนาะแบบคลิปออกมาเราจำได้ว่าแบบคนดูเป็นล้านอะ
ใช่คลิปออดิชั่นใช่ไหม
เออ ใช่ใช่เออใช่คลิปออดิชั่นเออใช่
ที่เต้นเพลง TWICE ใช่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่เราชอบคือน้องออกเสียงยังไงอะน้องมีฮิที่ที่อยู่ใน <laughs> ไอไม่รู้ว่าว่าเราอะออกชื่อถูกไหมอะ
เออ มันต้องแบบสั้นๆมิฮิ
M ใช่มิฮิมิฮิน้องมิฮิประเด็นคือมันเป็น
มิฮิมิฮิ
M double I แล้วก็ S I อะ
อ๋อ น้องมิฮิแล้วกัน
น้องมิฮิแล้วกันนะ โอเค คือน้องมิฮิอ่ะเราเราเห็นในคลิปที่เต้นเต้นกับร้องเพลง Feel Special แล้วก็มีที่
ใช่ใช่คนเดียวกับที่เต้น Nobody ป่ะ
ใช่ที่ชุดทองทองเนี่ยเป็นเป็น
เออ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 
member สองคนที่เราจำได้
เออ
แล้วก็มีน้องอีกคนหนึ่งที่ชื่ออ่าริมะ น้องริมะเป็นเหมือนแบบเป็นแรปเปอร์ที่แสดงเพลงของ ITZY อ่ะไอซี่อ่ะคนที่หน้าเหมือนลูกคนที่หน้าเหมือนลูกทีมพลอยเดอะเฟสอ่ะ
อืม
ทีมพลอย
คนนี้หน้าเหมือนน้องแอนเหรอ
คนที่หน้าเหมือนน้องแอน <laughs> ทีมพลอยหน้าเหมือนเพนนี
อ่าหน้าเหมือนเพนนี
เออ นั่นแหละ ก็นี่คือสมาชิกคร่าวๆ เอาเป็นว่าเราอาจจะยังรู้จักไม่หมดทุกคน แต่ว่าเราจะมาดู เอ็ม วี กันก่อน แล้วถ้าสมมุติว่าใครที่แวะเวียนมาดูแล้วแบบอยากแนะนำให้เรารู้จักว่าสมาชิกในวงเป็นใครบ้าง อยากให้เรามาติ่งวงนี้สามารถคอมเมนต์ข้างล่างแล้วก็บอกกันได้นะ ไป ทีนี้เราไปดู เอ็ม วี ของ NiziU Make You Happy กันดีกว่า ไป สาม สอง หนึ่ง
มาโกะเออ
มา นี่ไง
อ่านว่า
อายากะนีน่า
อายากะนีมา
นีมา
ออกแนวแบบสดใสเนาะ bubblegum ไม่
สดใสเนอะใช่
bubblegum ขนาดนั้นหรอก
แต่แบบใสๆน่ารักน่ารัก
เออใสใส
คนนี้หน้าคล้าย ไอ ยู นิดๆเราไม่รู้ ถักผม dreadlock ให้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะอ๋อคนนี้เหรอน้องมิฮิ
เนี่ยคนนี้ไงน้องมิฮิใช่ อันนี้ไม่คนนี้คนนี้คนนี้คือน้องมิฮิ
อ้าวเหรอคนเมื่อกี้อ่ะคนละคน
คล้ายๆอ่ะหน้าคล้ายๆกันขอโทษจำผิดเนี่ยเนี่ยนีน่า
เออคนนี้มี ออนีน่า เด่นมากโลกหน้าคือฉีกเลย
ฉีกเลยแบบ
เอ้าเอ้ยเจวายปาร์คแหมรู้เลยลูกรักปะเนี่ย
<laughs> ลูกรัก
อย่าไปยุ่ง
อย่ายุ่ง
หนีออกมาโลก
แต่น่ารักนะแบบภาพลักษณ์สดใสอ่ะ แต่คนนี้ก็น่ารัก
คนนี้น่ารักอ่ะเออคนนี้น่ารักอ่ะ
แต่หน้าตาเขาสวยแบบธรรมชาติกันจังเลยอ่ะ คนนี้เท่เนาะ
คนนี้เหมือนจะเป็น center นะ
รอรอรอ
เออแบบเขารูปโปรโมทส่วนใหญ่จะอยู่ตรงกลาง
แต่เขาอยู่ตรงกลางใช่ไหมอืมนี่ไง
หรือไม่ก็คนเนี้ยสองคนเป็นผมสั้นแน่นอนอ่ะเฮ้ยคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะชมรอบที่สามอ่ะนะ
อืม เออ ทางของต่องซิก้าค่ะ โอ้เปลี่ยนลุค เนี่ยสวยเนอะน่ารักอ่ะ
อันนี้น้องมี
<laughs> เนี่ย นีน่า
นีน่า เนี่ยคนนี้แหละฉันว่าคนนี้เป็น center
อืมมาโกะคนเนี้ย
อ๋อคนนี้ชื่อมาโกะเหรอ
ฮะ
ฉันไม่รู้นะ
มันเป็นเพลงมันเป็นชื่อเพลงเกิร์ลกรุ๊ปของ เจ วาย พี เว้ยเมื่อกี้ เลยอุอาไอจีอะไรเมื่อกี้เออ
อ๋อเหรอ ฟังไม่ทัน
เนี่ย คนนี้ไงที่หน้าเหมือนลูกทีมพลอยอะ
เฮ้ยเขาหน้าเขาหน้าเปลี่ยนจากตอนนี้นะแบบลุคเขาเปลี่ยนจากตอนในรายการ
เนอะเนอะเนอะ คนนี้เขาเด่นมากได้ได้ลองตรงกลางหลายท่อนแล้วนะ
ไม่คนนี้แหละลูกรักชัวร์
จริง โอ้ย
น้องมีฮีจบกลาง
เออ
Miss you
NiziU
เป็นไงบ้างกุย
ก็จริงๆส่วนตัวเราชอบ
อืม
เราชอบคือคือด้วยความที่มันเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ญี่ปุ่นจ๋า
อืม
ขนาดนั้น แต่ว่ามันอยู่กงกึ่งกลาง
อืม
คือมันก็ไม่ใช่เพลง bubble pop แบบเกาหลี ไม่ไม่ใช่ bubble pop แบบ
เออ
bubblegum แบบน่ารักน่ารักแบบเกาหลีแบบแบ๊วไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันยังไม่ได้แบวขนาดนั้นเนาะมันยังมีความแบบว่าซ่าๆหน่อยแต่มันยังไม่ถึงขั้นอิทซี่
เออ ใช่ ใช่ มันจะเป็นอารมณ์แบบ มันไม่ถึงขนาดเป็น girl crush แต่ว่าเด็กลงมานิดนึงแล้วก็น่ารักกว่า
เออแต่เราว่านะมันวงนี้มันแบบหน้าตาเขาธรรมชาติน่ารักโดยธรรมชาติ
อะไรอย่างเงี้ย อืม
มันไม่ได้โอเค มันอาจจะไม่ได้มีแบบ visual เป๊ะเหมือนเกาหลีอะไรเงี้ยแบบว่าอุ้ยคนนี้แม่งมา
อืม
visual ชัวร์อะไรเงี้ยแต่นี้มันคือแบบ
เออ
มันก็คือเราว่ามันยังเป็นแบบเขายังเน้นการขายที่ญี่ปุ่นอยู่อะ
อืม
พอญี่ปุ่นมันจะชอบอะไรแบบนั้นคาวาอี้แบบ
ชอบอะไรแบบนี้แหละเออ
entertain ลูกลูกอ่าแฟนคลับ
เออเออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ ก็เป็นอะไรที่รู้สึกมีความแปลกใหม่ในวงการเคป๊อป
อืม อืม
หมายถึงว่าด้วยมันเป็นวงญี่ปุ่นอ่ะ เราพูดยากจังเลยอ่ะ
ถ้าพอจริงๆเราก็ไม่เคยตาม J-pop กันเนาะ
เออใช่เพราะเราโอเคเราอาจจะมีความใกล้ชิดหรือคุ้นชินกับพวกแบบ
อืม
บี เอ็น เค เอช ที เค อะไรเงี้ย แต่คือด้วยความที่ค่ายแม่มันเป็นเกาหลีอ่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้ไม่เหมือนฝั่งนู้นเลย
อืม ใช่มันไม่เหมือน มันไม่ค่อยมีความเป็น J-pop ขนาดนั้นอืม
เออ
เอช ที เค หรือ เอช เค ที
เอช เค ที
เมื่อกี้บอก เอช ที เค
อ๋อเหรอเออไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร เออ แล้วก็สำหรับเรานะ คนที่เด่นมากๆเลยน่าจะคิดเหมือนพี่ต๋องคือนีน่า
นีนาเออเด่นนะ
เออ เด่น เด่นแบบเหมือน เหมือนเป็นลูกรัก เจ วาย เจ วาย เจ วาย Park ไปเลยอ่ะ
เราว่าด้วยความที่ถ้าคือถ้าเราไม่ได้รู้จักใครเลยหรือว่าไม่อะไรเงี้ยเขาหน้าเด่นสุดอยู่แล้วอะพอคนอื่นเออเพราะว่าคนอื่นมันญี่ปุ่นหมดเลยแล้วคนนี้มันจะเป็นแบบโหยลูกออกลูกครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสูง
อืม ใช่เห็นเขาเป็นคนแรก ออกลูกครึ่ง อืม ใช่
แล้วชุดก็เด่นปะชุดเป็นสีรุ้ง
เออ
อ่าพูดตรงๆ
อืมอืม
เราวงการนี้มันแบบเรารู้อยู่แล้วว่าเขาจะชูใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
แต่คือเราไม่ได้รู้ว่าคือเราไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วว่าใครคือ center หรืออะไรอย่างงี้เราก็เลยบอกว่าคนที่เป็นผมสั้นที่เป็นแรปเปอร์อะที่ผมสีส้มๆหน่อยอะ
อืม อ่า คนนั้นรู้สึกจะชื่อมาโกะ
เออน้องมาโกะเนี่ย
อืม อืม
ในโปสเตอร์หรือว่าในโปสเตอร์ที่โปรโมทอะไรเงี้ยเขายืนกลางไง
อืม อืม
แต่สุดท้ายอะเขาจบกลางหลังแต่น้องมิฮิอยู่กลางหน้า
อืม อยู่กลางคนนั้นน่าจะเป็น visual วง เพราะเขาหน้าตาเขาว่าหน้าตาน่ารัก
น้องมิฮิอะเหรอ
น้องมีฮีแล้วก็แบบ
เออเราก็คิดว่าอย่างนั้นแต่พออีกคนหนึ่งก็น่ารักนะ
เนอะ เออ
เราก็เลยแบบเอ๊ะแต่คือเอาเราจะใช้ความรู้สึกตัวเองไม่ได้เพราะเขาก็ต้องเซตระบบอะไรอย่างนี้ในไอ้นี่อยู่แล้วอะไรเงี้ย
ใช่ อืม แต่โดยรวมๆเรารู้สึกว่าเป็นวงที่แบบหน้าตาน่ารักอะ
เออเออเออ
เนอะแล้วก็เพลงที่ปล่อยออกมา เราเราคุ้นว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่ใช้ใน stage สุดท้ายในรายการ
อื ม
แล้วก็เอามากลายเป็นเพลงเดบิวต์
อืม
อืม ซึ่งโดยรวมเรารู้สึกว่าเพลงอ่ะน่ารักน่ารักแบบฟังได้เรื่อยๆอ่ะ
เออเออ เออเออฟังเรื่อยๆเราอ่ะนึกถึงไอ้นี่เลยอูอาฮาเกะ
ใสๆ ใช่ไหม
เออมันนึกถึงแบบ Twice ตอนอูอาฮาเกะเลย
อืมอืมอืม
โอเคมันมันมันไม่ได้แบบ bubblegum แต่มันก็ยังไม่แบบว่า crush
อืม
เออเราก็เลยแบบเอ๊ะ feel อูอาฮาเกะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ เอ็ม วี อ่ะให้ให้ความรู้สึกเหมือนไลกี้
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ปะคนละฉากคนอะไรอย่างเงี้ย สดใสสดใส
สดใสสดใส
อ่านายอนปั่นจักรยานอันนี้อันนี้ลอโลเบลด
<laughs> เราโรเบตต่างๆ
เอออารมณ์อย่างนั้นแล้วเราเออให้ความรู้สึกอย่างนั้น
ใช่ อีกคนหนึ่งที่หน้าตาน่ารักคือน้องคนที่ทำผมสีสีตัดหน้ามาที่มีฉากนั่งในรถเมล์อะ
เออเออฉากนั่งในรถเมล์คือประทับใจแล้วว่าเราเป็นพวกแบบคลั่งวิชวล
<laughs> ใครรู้ว่าเด็กคนนั้นชื่ออะไรช่วยคอมเมนต์บอกต่อมซิก้าที เพราะว่าชีทำท่าเหมือนจะเลือกเมนตัวเองเนาะ
ใช่ ยังแบบว่าเอ้ยมันแบบอุ้ยทำไมคนนี้แบบหน้าแบบเด็ดโดดเออหน้าโดดมันน่ารักอะไม่รู้อะเออแต่เรื่อยๆอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้แต่คนนั้นน่ารักจริงใครใครเนาะรู้จักน้องคนนี้จะขายของอะไรเมนลงข้างล่างได้เลยนะจ๊ะ
หน้าเด่นเนาะ น่ารักใช่ ใช่ มาขายของพวกเราที โดยรวมเรารู้สึกว่าเราโดนตกไปนิดๆแต่เพราะว่าน่ารักอะ
อืม
เนอะ โอเค
ยังไงวันนี้ก็จบแค่นี้ละกันของน้องวง
จบแค่นี้
NiziU
This you ใช่ ก็อย่าลืมกด subscribe หรือว่าแวะไปดูวิดีโออื่นๆของเราได้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการแวะชมด้วย แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้จองซิดสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
<laughs>
<laughs>